ทุกชีวิตนั้นล้วนมีปัญหาและอุปสรรคนะคะ แต่ถ้าหากไม่ย่อท้อ ไม่ว่าอุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้น เราก็สามารถจะฝ่าไปได้ ดังตัวอย่างที่วันนี้เราได้เห็นสาวน้อยซึ่งกำลังฝ่าชีวิตและมรสุมต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต เพื่อก้าวไปสู่วันข้างหน้าที่เธอใฝ่ฝัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวออมเปียจันตาทิพย์ชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะทำอาชีพเป็นบาริสต้าค่ะ ที่ร้านปอคอฟฟี่ค่ะ พ่อแม่ชอบทานอยากทานให้พ่อแม่กินค่ะ แม่ส่วนใหญ่แม่จะขับแท็กซี่ใช่ไหมคะ ชอบขับรถกลางคืน ก็อยากทำให้กาแฟให้แม่กินค่ะ เขาชิมเขาก็จะมีแบบติชมหวานไปบ้างขมไปบ้างประมาณนี้ค่ะ ตอนที่ทำแก้วแรกจะเป็นภูตินาค่ะ เขาเอาไปเสิร์ฟเขาก็จะบอกว่าทำดีแล้ว แต่ว่าต้องฝึกมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะยังไม่ perfect เท่าไหร่ เก่งๆกลัวเหมือนกันนะคะ เพราะกลัวน้ำร้อนมันก็กลัวน้ำร้อนครูก็จะบอกว่าเราต้องลองทำเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็หายกลัวกันเองค่ะ อันนี้จะเป็นของแขกที่มาชมแล้วเขาก็จะมาติดและติชมเรา เขาก็บอกว่าอ่ะดีนะ แต่บางครั้งมันก็อาจจะขมไปหน่อย ให้ลดแบบน้ำหนักมือลงหน่อยได้ไหมคะประมาณนี้ หนูชอบก็เป็นคาปู เพราะว่าคาปูมันจะยากท้าทายหนูชอบทำเพราะว่ามันต้องเป่า เพราะว่ามันต้องมีโดนความร้อน ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยมันเราก็จะชินมือเราก็จะไม่กลัวค่ะ มันจะต้อง steam นมให้มันเสียงคล้ายๆเหมือนเสียงหนูจี๊ดๆอะค่ะ ถ้าเป่าแรงเกินไปมันก็จะพุ่งใส่หน้า เยอะอยู่เหมือนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็มีทั้งไปออกบูธสี่ห้าร้อยของเหมือนกันเยอะเหมือนกันโอ้น่าจะหกเจ็ดปีได้แล้วค่ะ ก็เอ่ออยากเปิดร้านของตัวเองนะคะ เพราะว่าจะได้ทำให้กับพ่อแม่แล้วก็เพื่อนๆมาทานชิมดูค่ะ
ผมชื่อนายไกรสอนจันตาทิพย์เป็นพ่อของน้องแหม่มครับตอนเด็กก็เลี้ยงง่ายอยู่ครับตอนโตก็พอจะพอดูแลได้นิดหน่อยบางครั้งก็ดื้อ ก็ภูมิใจที่เขาเออได้ทำงานดีมีงานการทำดี กลัวท่าแรกก็สมองกลัวเขาไม่รับงานทุกอย่างอันนี้เขากลับมาอยู่ตรงนี้เขาได้งานทำดีเขาภูมิใจอยู่ตรงนี้นะครับ น้องแหม่มได้ทำบัตรคนพิการอยู่ครับตอนนั้นอายุประมาณห้าหกขวบเนี่ยครับก็ได้สิทธิก็ได้เบี้ยคนพิการแล้วก็ได้บัตรได้ทำบัตรประชารัฐได้อยู่ครับ ก็ได้สนับสนุนจากเบี้ยคนพิการเงินเดือนละแปดร้อยครับบัตรประชารัฐเขาก็ได้รูดของ ไปซื้อของรูดของเนี่ยครับ ทุกวันนี้อยู่กับน้องแหม่มมีความสุขมากครับ
ภูมิใจที่เป็นครอบครัวเดียวกับพ่อค่ะ เพื่อนๆที่เป็นผู้พิการเราไม่ต้องเสียใจที่เราเป็นผู้พิการนะคะ เราก็ทำได้เหมือนกับคนปกติ ไม่ต้องเสียใจค่ะ
คนพิการและผู้ดูแลคนพิการ ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จะมีสิทธิได้รับเงินเบี้ยความพิการ ต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน สาม มีบัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมาย ว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ สี่ ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐ
สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ EingEing ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ